ภูมิปัญญากีฬาพื้นบ้านไทย สนับสนุนโดยกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
สวัสดีค่ะ ภูมิปัญญากีฬาพื้นบ้านไทยวันนี้ค่ะ เราพาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่อำเภอบ้านลาดจังหวัดเพชรบุรี
จังหวัดเพชรบุรีเป็นจังหวัดที่มีแม่น้ำสายใหญ่ไหลผ่าน ประชาชนส่วนมากประกอบอาชีพเกษตรกรรม และเลี้ยงวัวควายไว้ช่วยในการทำไร่ทำนาค่ะ
และด้วยเหตุนี้เองค่ะคุณผู้ชม ชาวบ้านที่นี่จึงนิยมเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย เพื่อไว้ใช้ในการทำไร่ทำนาค่ะ และนี่คือที่มาของกีฬาพื้นบ้านในวันนี้นั่นก็คือวัวเทียมเกวียนค่ะ
กีฬาวัวเทียมเกวียนของชาวอำเภอบ้านลาดนั้น เริ่มมาจากเมื่อสิ้นสุดฤดูการทำนาแล้ว ชาวบ้านจึงได้เกิดความคิดนำเอาเกวียนที่ไม่ได้ใช้งานมาวิ่งทำการแข่งขันค่ะ การแข่งขันกีฬาวัวเทียมเกวียนประเภทวิ่งเร็วนั้นจะเริ่มต้นช่วงบ่ายๆและสิ้นสุดในช่วงค่ำ ส่วนมากมักจะนำเกวียนเก่าที่เลิกใช้งานมาแล้วมาดัดแปลง โดยจะใช้วัวเทียมเกวียนเล่มเล่มละสองตัว ในการแข่งขันจะจับกันเป็นคู่แข่งขัน โดยใช้ระยะทางวิ่งทางตรงประมาณ หนึ่งร้อย เมตร วิ่งจริง หกสิบสอง เมตร ครึ่งหนึ่งของทางวิ่งจะต้องจัดทำรั้วกันไม่ให้วัววิ่งออกนอกลู่ ส่วนมากรั้วจะใช้ทางตาลปักห่างๆเป็นแนวสองข้างทางตลอดทางวิ่งค่ะ
และตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมนิวอยู่กับคุณลุงอ่านค่ะ ผู้ที่จะมาเล่าถึงประวัติความเป็นมาของกีฬาวัวเทียมเกวียนให้เราฟังค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นเลยค่ะ ต้องถามคุณลุงเลยค่ะว่าที่มาที่ไปของกีฬาวัวเทียมเกวียนนี่มาจากไหนคะ
<coughs> จริงๆแล้วกีฬานี่มันเป็นกีฬาชาวนา
ค่ะ
วัวเทียมเกวียนวัวเทียมชัยวัวหลานวัวอะไรทั้งหมดเลยละ เป็นกีฬาชาวนาไปไถนากลางวันแล้วก็กลับมาเนี่ยมันเหนื่อยๆก็เลยเอาคืนเอาวัวมาเล่นกันอะไรกัน แต่ว่าจริงๆเราเกวียนเนี่ยวัวเทียมเกวียนนี่มันมาจากวัวเข็นข้าว
ค่ะ
เข็นข้าวจากนามาบ้าน แล้วก็พอเสร็จแล้วก็เข็นฟืน จากเขา มาที่บ้านมาเกี่ยวน้ำตาลฟืนนะแต่ว่าก่อนนี่ก็ พาหนะ ขนก่อนไม่มีรถ ใช้เกวียนนี่แหละลากอะไรทั้งหมดใช้เกวียน
ค่ะ คุณผู้ชมคะ การแข่งขันกีฬาวัวเทียมเกวียนค่ะ ได้จัดขึ้นเป็นประจำอย่างนี้ทุกปีค่ะ เพื่อเป็นการฟื้นฟูและอนุรักษ์ประเพณีนั้นไว้นั่นเองค่ะ และวันนี้ค่ะต้องขอขอบคุณคุณลุงอ่านและพี่ๆชาวบ้านจากบ้านโพลอยอำเภอบ้านลาดจังหวัดเพชรบุรีค่ะ และขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ครั้งหน้านิวจะพาคุณผู้ชมไปที่ไหนอย่าลืมติดตามวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ ไปเลย
สนับสนุนโดยกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา